ราชนาวี เอฟ ซี แห่งราชนาวีไทย ราชนาวี เอฟ ซี เราจะสู้ตลอดไป เราเดินไปด้วยกัน รวมฝ่าฟันด้วยหัวใจดวงเดียว
ค่ะแล้วเทปนี้นะคะเป็นเทปที่พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าทีมราชนาวี เอฟ ซี ของเราเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปราสาทสายฟ้าหรือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของกองเชียร์กันเลยค่ะ
รวมกันสร้างตำนาน เรามารวมขับขานส่งเสียงร้องเพลง
โอ้ มีกันหรือยังคะมีกันหรือยัง Match Day ฉบับแรกจากกี้ของเราค่ะมีใบสะสมมานะคะ เฮ้ย
เพศทุกวัยเด็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงวัยดื่มได้หมดนะคะ
เบอร์เก้า พี่สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลัง
สวัสดีครับ
อ้าว
นะคะคาเฟอีนเพราะฉะนั้นเนี่ย
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ
คุณสามารถดื่มได้หมดในช่วง
เบอร์เก้าตอนแรกนึกว่าพี่สารสินนะคะนึกว่าโตโน่จริงๆแล้วก็
กระป๋องเลยค่ะคนละหนึ่งกระป๋อง
โชว์ตัว
ครับ
จำพี่เขาได้ไหม
นะคะคุณแม่
อยู่ในคลิป Navy เอฟ ซี Fever
ครับผม
เป็นไงคะวันนี้มากันกี่คน
วันนี้มาคนเดียวครับ
คนเดียวฉายเดียว
สายเดียวทุกรอบ
จริงแอบโกหกภรรยาที่บ้านด้วยค่ะ
เรา เป็นเพื่อนเธอ แล้วเรามี ทะเลเป็นบ้าน เรามารวมขับขานส่งเสียงร้องเพลง ส่งเสียงดังดัง
อุ้ยคุณพี่คนสวยค่ะ ค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่เอ๊ะหน้าตาไม่เคยเห็นมาทางนี้เลย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าพี่ชื่อรัตดาวันนะคะ
จ้าจ้า
มาจาก มาจากเชียงใหม่
โอ้ยมาไกลค่ะจากเชียงใหม่ นี่แบบมาเพราะเชียร์ทีมราชนาวีเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมมีนักเตะในใจหรือเปล่าเนี่ยมาไกลขนาดนี้
ก็มีอยู่ค่ะ มีค่ะ แฟนคลับมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ
อ๋อโชว์โชว์หลังเสื้อนิดนึง กองเชียร์มุมนี้หล่อมากเลยจริงป่ะ ดูแต่ละคนค่ะโคตรหล่อ
เซเลบริตี้เขาเชียร์กันพี่ต้องเข้าใจนะ
ชอบมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูแฟนแฟนคลับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันนะคะปราสาทสายฟ้า เห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะเยอะมากไปค่ะตามไปค่ะ
ออกสู่ทะเลไม่เคยคลำคลามลงสู่สนามไม่เคยกลัวใครเราจะต่อสู้จนนาทีสุดท้าย
เขารวมกลุ่มกันอะไรน่าจะซื้อบัตรนะคะ กลุ่มใหญ่มากเลยค่ะตรงนู้น
เราเดินไปด้วยกัน รวมฝ่าฟันด้วยหัวใจดวงเดียว บนพื้นหญ้าสีเขียว เราจะ
มาเด้อมาเด้อไปหาคนบุรีรัมย์นะคะ โอ้ยหน้าคุ้นๆนะคะคุณพี่คนนี้
ถามว่ายังไงครับ
ตกลงอยู่ทีมไหนคะ
เชียร์สองทีมเลยเห็นไหมเนี่ย
สองทีมเขาเรียกว่าราชนาวีบุรีรัมย์
เสื้อเสื้อบุรีรัมย์แต่อันนี้อะไรเอ่ย
ราชนาวีดิ
อ๋อแต่ยังไม่ยังไม่มีตั๋วบุรีรัมย์เลยอ่ะ นี่ไง
นี่นี่
ตั๋วเลยอ่ะ
ยังไม่มีตั๋วเหรอคะ
อยากได้ตั๋วเขาอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นะคะถ้าอยากได้ตั๋วก็ต้องเชียร์ราชนาวีนะคะขาดขาดขาดจังหวะการกิน เอ่อมาจากไหนคะมาจากบุรีรัมย์เลยไหมคะวันนี้ เดินทางมาจากบุรีรัมย์เลยอำเภอไหนคะเนี่ย
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติค่ะกำลัง
มีพื้นธงรูปช้าง ในใจ
ท่านผู้ชมคะแมตช์นี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ คนต่อแถวรอเข้าสนามค่ะฉันไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะตั้งแต่มาเนี่ย ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากยอมรับ ดูค่ะพี่คะเป็นไงคะนี่รอเป็นคนแรกเลย
ครับมารอก็ตั้งแต่ ก่อนสี่โมงแล้วครับก็หวังว่าจะได้เข้าคนแรกในวันนี้ครับ
ส่งเสียงดังดัง ราชนาวี เอฟ ซี แห่งราชนาวีไทย ราชนาวี เอฟ ซี เราจะสู้ตลอดไป ราชนาวี เอฟ ซี แห่งราชนาวีไทย
นาวี ค่ะท่านผู้ชมคะบรรยากาศในสนามยังคึกคักขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์เกมการแข่งขันระหว่างทีมราชนาวี เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดกันค่ะ
เล่นให้เต็มที่นะครับอย่าไป วันนี้สนามแตกนะ วันนี้เราเอาใจแฟนบอลหน่อยก็ เล่นให้เต็มที่เลย นะไม่ต้องกลัวเหนื่อย เข้าให้เต็มที่ นะครับแล้วก็ ถ้าช่วยกันเนี่ยผมว่า วันนี้เรามีสิทธิ์แล้วเราไม่เราไม่กดดันอะไรมากเลยเขาเนี่ยกดดันมากกว่าเรานะ แล้วเราเล่นสบายๆ ได้ก่อนนะยิงได้ก่อนเนี่ยมีโอกาสชนะเลยว่าเขาจะนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคน ช่วยกันมากๆวันนี้นะครับเพื่อ ทีมเราด้วยแล้วก็เพื่อแฟนคลับเราด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี ครับ อ่
สำหรับวันนี้ครับก็ทีม ราชนาวีครับก็ก็ทุกคนแหละครับในทั้งในทีมทั้งนอกสนามทั้งเพื่อนๆทั้งสตาฟทั้งแฟนคลับทุกคนครับก็ช่วยกันเต็มที่แล้วครับ ทั้งในสนามนอกสนามผู้เล่นก็เต็มที่แล้วก็ เขาก็ สมกับที่ว่าเขาอยู่อันดับหนึ่งครับผม
ใช่วันอ่าวันนี้เราเล่นกันทีมอันดับหนึ่ง
เราก็ใช่ครับเราก็ต้องแบบเราทีมเล็กครับสู้กับเขาแบบ ต่อกรเขาได้ก็โอเคแล้วครับถึงว่า ก็แพ้ก็นับหนึ่งกันใหม่สู้กันใหม่ครับผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อครับต้องสู้กันอีกครับ
แล้วแมตช์หน้าพูดถึงแมตช์หน้า
แมตช์หน้าก็
คิดว่าอะไรเนี่ยเราเล่นแบบเนี้ยจะสู้เมืองทองได้ไหม
ก็แล้วแต่จังหวะครับผมตามเกมตามวันครับเกมแล้ว เกมของแต่ละวันมันไม่เหมือนกันครับผมก็ยังไงก็เต็มที่ทุกคนครับผมเขา
พูดถึงกองเชียร์หน่อยเห็นกองเชียร์ไหมวันนี้สนามแตกมาก
กองเชียร์รู้สึกว่าอบอุ่นมากครับวันนี้ครับมาเยอะกันมากครับผม
อืมฝากบอก
ยังไงก็ยังไงก็ฝากครับผมมาทุกแมตช์มาทุกแมตช์ทุกนัดทุกนัดทั้งนอกบ้านและในบ้านครับผม
อยากให้มาอย่างนี้ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณจริงครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะถึงแม้ว่าวันนี้ทีมราชนาวี เอฟ ซี ของเราจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทีมของเราเล่นดีมากๆค่ะแล้วแล้วอย่าลืมนะคะฝากติดตามรายการของเราด้วยนะคะรายการ Navy FC TV และแฟนเพจของเราค่ะทีมราชนาวีขีดทหารน้ำค่ะอย่าลืมนะคะเชียร์กันให้สนามแตกกันนี้ทุกแมตช์เลยนะคะเย้ ถึงแม้สกอร์เราจะแพ้แต่ทั้งกองเชียร์ทั้งนักเตะเราไม่เคยแพ้ค่ะ ข้างหลังเลยค่ะ